พระซ้อ อก พระอุรา พุง พระอุทร ดือ พระนาภี พระราชแย้ม องคชาต โอ้ จวมนะเขา องคชาต <laughs> อันนี้วันก่อนกูขึ้นมังคุด ซอยมดแดงขบองคชาตแก่ตาย กูรูดลงกลับทรงพระราชจำแลน พอ กูแค่เครียดกันเลยเหลา ไอ้ไรไม่รู้ แปลกจริงภาษาเราอะเท่งนะ คำพูดนี่แหละแปลก ขนาดตายอะรู้กี่คำภาษาไทย สวรรคต ทิวงคต ถึงอาชญากรรม สิ้นพระชนม์ชีพ ถ้าคนรวยๆ เฒ่าแก่ก็สิ้นบุญ เฒ่าแก่แกหมดสิ้นบุญแล้ว แกทำบุญมาเท่านั้น ถ้าคนผีๆ เหมือนกูมาเท่งครับ หมดเวร สิ้นเวร ตาย ชีเบง อย่างคนชีเบงไม่พอเท่งตึง ชีเบง ดับกุบ อย่างคนว่าเลิ่นลง ไปแลเท่งพ่อตามึงเลิ่นลงแล้ว ยังไปแปลง ขนาดเผาเลยก็ใช่เหมือนกัน พระราชทานเพลิง ถวายพระเพลิง ประชุมเพลิง คนเหมือนเราอะ มอก ฮะ มอก จีเอา แต่สมัยนี้มันมอกจริง ไปถึงเปิดตู้เมรุก็แล้วแยงศพเพลง ปิดตู้กล่อง จุดวืม ใจร้อนพรือผีไม่มีโอกาสได้ยกขึ้นแล่นเลย แต่เดี๋ยวก่อนไอ้เผาศพกูก็ลักกันตายแฮะ มึงอีไปไหนกันก็ปิดตู้ไว้แล้ว กูแตกขึ้นมาตั้งบนป่วยนู่นนู่น เอ้า ผีอะไรกันจะหยิกเผากัน พี่นุ้ยกับพี่เท่งจะต้องเป็นหัวหน้าหนึ่งคนด้วย เป็นหัวหน้าเพื่อ คือถ้าใครฉลาดคนนั้นจะได้เป็นหัวหน้า ได้ ไอ้นุ้ยเราทดสอบความสามารถกัน เอา ทายปัญหากันระหว่างมึงกับกู ทายมา กูทายง่ายๆ นี่ กูถามว่าพระอะไรเอ่ย ไม่ห่มวร ไม่โกนหัว พระเอก ผิด แล้วพระอะไรพี่นุ้ย พระสึกนานแล้ว โอ้ แปลกูมึง กูถามไอ้นี่ เหอ ถนนสายหนึ่งผ่านหาดใหญ่ ผ่านพัทลุง ผ่านตรัง ผ่านกระบี่ แล้วตรงไป อยากทราบว่าถนนสายนี้ไปไหน ไปภูเก็ต ผิด แล้วไปไหนพี่นุ้ย ไม่ไปไหน ตั้งอยู่หั้น โอ้ อมแปตายโหงกู ข้อต่อไปพี่นุ้ย ถ้าสมมติว่าเอางัวแช่ตู้เย็นทำพรือ เปิดตู้เย็นเอางัวใส่เข้าไปแล้วปิดตู้เย็น ถูก ถ้าเอาควายแช่ตู้เย็น เปิดตู้เย็นแล้วเอาควายใส่เข้าไป เดี๋ยว ใส่เอางัวออกก่อน ขี้คิวว่าตู้เย็นมึงอะ โอ้ ให้แกแช่ทั้งงัวทั้งควาย เปิดตู้เย็นเอางัวออกเข้าไปแล้วเอาควายใส่เข้าไป ถูก ถ้าเอาม้าแช่ตู้เย็น เปิดตู้เย็นเอาควายออกแล้วม้าใส่เข้าไปแล้วปิดตู้เย็น ถูก ม้ากับเต่าเล่นแข่งกันใครชนะ ม้า ผิด ใคร เต่า แล้วเต่าอีชนะม้าพรือ แต่พรือไม่ชนะว่าม้ายังอยู่ในตู้เย็น มึงไม่เอาออกมาทีอะ อ๋อ เออ จริง ไปเถอะพี่เท่ง อ่ะ ไป อันแปลแล้วเลย